ชนเผ่ากีชัวนะคะ ที่เขาได้แบบ ได้แบบร้องออกมา ซึ่งมันทำให้เราแบบขนลุกมากๆ เพื่อนๆพลอยนอน แล้วก็สวดมนต์ไม่รู้กี่ กี่บทสวดอะคือแบบสวดเยอะมากตอนนั้นคือเริ่มกลัวแล้วนะคะ ก็คิดว่าเฮ้ยกูจะตายไหมวะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะพลอยจะมาพูดถึงเรื่องอายาวัสกานะคะ ต่อจาก อี พี ที่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองนะคะ ในส่วนของ อี พี นี้นะคะ ก็จะเป็นประสบการณ์ของพลอยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะมาแชร์ให้ฟังนะคะว่าที่พลอยไปทำอายาวัสกามาทั้งหมด สี่ ครั้งนะคะพลอยไปเจอหรือไปเห็นหรือว่าไป สัมผัสอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ ก็สำหรับคืนแรกนะคะที่พลอยได้ไปทำนะคะ คือจะบอกว่าตื่นเต้นมากคิดว่าตัวเองคงไม่ได้ไปสัมผัสไปเจอ หรือว่าไปเห็นอะไรกับเขาหรอกนะคะ ก็คิดว่าก็คงทำไปอย่างนั้นแหละ แต่ว่าพอถึงพิธีกรรมจริงๆอ่ะเพื่อนๆคือมัน เขาทำกันช่วงหลังสามทุ่มนะคะ คือบอกก่อนว่าทุกครั้งที่ทำอายาวัสกาเนี่ยเขาจะทำกันหลังสามทุ่ม ก็เสร็จพิธีประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแล้วแต่นะคะ ก็ในคืนแรกนะคะพลอยก็ เข้าพิธีปุ๊บ จากนั้นคือแบบบรรยากาศมันให้มากเพื่อนๆ คือมันเงียบแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงที่ชนเผ่ากีชัวนะคะ ที่เขาได้แบบ ได้แบบร้องออกมา ซึ่งมันทำให้เราแบบขนลุกมากๆ เพื่อนๆพลอยแบบนอนนอนคือเขามีเตียงนอนให้นะคะพลอยนอนแล้วก็สวดมนต์ไม่รู้กี่ กี่บทสวดอะคือแบบสวดเยอะมากตอนนั้นคือเริ่มกลัวแล้วนะคะ ก็คิดว่าเฮ้ยกูจะตายไหมวะ มีคนตายเพราะอายาวัสก้าไหมวะหรือว่าคุณจะเป็นคนแรกไหมวะอะไรอย่างเงี้ยคือคิดไปหมดเลยนะคะ ก็กลัวตายด้วยแบบโอ๊ยคิดถึงแม่ด้วย <laughs> คือมันเป็นประสบการณ์ที่แบบคือเราไม่เคยทำเนาะเพื่อนๆมันก็เลยแบบกลัวเป็นพิเศษนะคะ แต่หลังจากที่ เขาไล่ลำพิธีเสร็จเรียบร้อยนะคะพลอยก็ได้ดื่มอายาวัสก้าเสร็จแล้ว แล้วพลอยก็ได้ไปนอน ไม่รู้ว่าน่าจะประมาณหลังจากหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะพลอยก็เริ่มสัมผัสได้นะคะว่า คือบอกก่อนนะเพื่อนๆ มันไม่ใช่ความฝัน มัน ถ้าเป็นฝันอะปกติเราฝันอะเราจะตื่นขึ้นมาแล้วแบบมันจำจำได้ข้างๆข้างคาจำเลือนเลือนลางๆนะคะ แต่บอกไว้เลยว่าทุกครั้งที่พลอยได้ทำได้เห็นพลอยจำได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ได้ลืมพลอยก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่ความฝันนะคะ ก็ หลังจากที่พลอยได้นอนแล้วก็ผ่านไปประมาณชั่วโมง กว่าและเหมือนเราเหมือนแบบหลับๆตื่นๆอ่ะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะพลอยก็เริ่มเริ่มได้ยินเป็นเสียง มันเสียงมันไม่ได้ยินในหูนะเพื่อนๆ มันได้ยินในเหมือนในสมองเรานะคะ ว่ามันเป็นเสียงของผู้หญิงนะคะ ที่เหมือนเขาพูดกับพลอยนะคะ คือพลอยจะพูดถึง เรื่องหลักๆที่เขาพูดถึงเกี่ยวกับชีวิตพลอยประมาณ สี่ห้า เรื่อง นะคะ ก็สำหรับเรื่องแรกนะคะ ที่เขาพูดถึงนะคะก็จะเป็นเรื่องของพ่อของพลอยนะคะ คือจะบอกว่าทุกเรื่องที่ที่ที่เขาพูดถึงมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันจี้ใจพลอยมากนะคะมันเป็นเรื่องที่เหมือนมันฝังใจเราจริงๆมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็เหมือนเราได้คลี่คลายลงนะคะ ก็เรื่องแรกนะคะที่อายาวัสกาได้คุยกับพลอยนะคะเขาก็บอกว่า เอ่อเรื่องของพ่อพลอยที่พลอยเป็นคนกำพร้าพ่อนะคะและพลอยก็ฝังใจว่าพ่อไม่ได้รักพลอยพลอยโกรธพ่อแล้วทำไมต้องทิ้งเราไปอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ คือเหมือนเขาแบบสื่อสารกับพลอยออกมาว่าให้พลอยน่ะ ยกโทษให้พ่อนะพ่อเธอไม่ได้โกรธเธอไม่ได้เขาไม่ได้แบบไม่ได้ว่าไม่รักเธอเขารักเธอมากแล้วเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทอดทิ้งเธอแล้วก็ เหมือนเขาแบบสื่อให้พลอยแบบรู้ว่าพ่อรักพลอยมากเพราะฉะนั้นให้พลอยน่ะยกโทษให้พ่อซะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการแบบผูกอะไรไป ให้มันยืดยาวนะคะเหมือนเขาบอกว่าให้มันจบไปตั้งแต่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นเรื่องแรกเกี่ยวกับเรื่องพ่อจริงๆยาวนะคะเพื่อนแต่พลอยขอสรุปสั้นๆเนาะแล้วก็เรื่องที่สองนะคะจะเป็นเรื่องของแม่แม่เลี้ยงนะคะที่เลี้ยงพลอยมา เขาก็บอกว่าแม่พลอยป่วยคือเหมือนเขาแสดงให้พลอยเห็นเป็นภาพนะคะเป็นภาพของของแม่พลอยที่เขายืนหันหลังให้แล้วก็มันจะมีแสงอ่ะเพื่อนๆแสงอยู่ด้านหลังของแม่พลอยก็ถามเขาคือเราสามารถถามตอบกันได้เลยนะคะพลอยพลอยเขาบอกเขาบอกกับพลอยได้ยินเป็นเสียงผู้หญิงแล้วพลอยก็ถามเขาว่าเอ้าแล้วแสงอันนั้นมันคืออะไรนะคะเขาบอกว่าแม่ของเธอป่วยป่วยอยู่ช่วงนี้แหละ ตอนแรกพลอยก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นช่วงไหนอะไรยังไงแต่เดี๋ยวมารู้ทีหลังเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ เขาก็บอกว่าแม่ป่วยก็ให้เธอทำดีกับแม่ไว้เยอะๆนะเพราะว่าแบบ เหมือนเขาแบบสื่อให้พลอยรู้ว่าแบบ เอาง่ายๆนะเพื่อนๆคือเออ เหมือนทุกคนมันก็ต้องมีวันวันจากวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็สื่อประมาณนั้นนะว่าเออให้ให้พลอยทำดีกับแม่ไว้เยอะๆนะ ก็ คุยกัน เกี่ยวกับเรื่องแม่ก็มีรายละเอียดเยอะอยู่แต่ขอสรุปไว้เท่านี้นะคะแล้วก็เรื่องที่สามนะคะที่อายาวัสกาบอกพลอยนั้นจะเป็นเรื่องของแม่แท้ๆที่เป็นคนคลอดพลอยออกมานี่แหละแต่เขาไม่ได้เลี้ยงนะคะ พลอยโกรธแม่พลอยมากว่าทำไมทำไมแบบ เป็นแม่คนแล้วแบบไม่เลี้ยงเราอะไรอย่างเงี้ยคือมันฝังใจแต่จริงๆอ่ะพลอยไม่ได้โกรธแบบ เกลียดอาฆาตอะไรนะเพื่อนๆพลอยก็ยังคุยกับแม่แท้ๆอยู่แต่ว่าเหมือนเรามีมีปมที่เราแบบโกรธแม่อยู่ที่แม่ไม่เลี้ยงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยฉันรู้นะว่าเธอแบบ โกรธแม่เธอ ทำไมเธอไม่ทำดีกับแม่เธอเพราะว่าเขาก็มีความทุกข์ของเขาอยู่นะคะซึ่งเรื่องของแม่แท้ๆเนี่ยมันมีรายละเอียดที่มันพูดไม่ได้เยอะเยอะอยู่นะคะ เขาก็เหมือนพูดประมาณ เคสแรกที่เป็นเรื่องของพ่อพลอยนั่นแหละบอกว่าให้พลอยขอโทษแม่นะอย่าไปผูกไปคาดอะไรอย่างนี้นะนะคะเขาก็สื่อประมาณนี้ส่วนเรื่องที่สี่นะคะเพื่อนๆมันจะเป็นเรื่องของ ญาติพลอยคนนึงนะคะเขาก็ทำให้พลอยเห็นเป็นภาพคือมันจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพลอยยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเคสที่สี่เนี่ย เขาแสดงให้พลอยเห็นเป็นภาพของเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะเด็กผู้ชายแบบแล้วก็อายุต่ำกว่าสิบขวบแล้วก็มากกว่าสิบขวบแล้วก็ยี่สิบกว่าแล้วก็จนถึงเป็นรูปปัจจุบันซึ่งในแต่ละ step แต่ละช่วงอายุนะคะพลอยก็รู้เลยว่ามันเป็น เป็นน้าพลอยเป็นน้าพลอยคนนี้นะคะแล้วจนสุดท้ายเขาทำให้เห็นเป็นภาพปัจจุบันนะคะพลอยก็เลยถามเขาไปว่า เออคืออะไรหรอทำไมถึงให้เราเห็นเป็นภาพของน้าเราคนนี้เขาบอกว่าเธอก็ฝังใจกับน้าคนนี้ไม่ใช่หรอเพราะว่าน้าคนนี้เหมือนเหมือนเคยทำให้เราแบบ ไม่ใช่ว่าโกรธนะมันเหมือนทำให้เราฝังใจอะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็บอกว่าเธอน่ะรู้ดี พลอยก็ใช่ก็รู้อยู่ก็มีเรื่องที่ที่น้าคนนี้ทำให้เราฝังใจตั้งแต่เด็กจนจนโตก่อนที่จะมาทำอายาวัสกาพลอยก็เล่าเรื่องน้าคนนี้ให้ให้ฟังให้เพื่อนๆสนิทของพลอยฟังก็หลายคนอยู่คือมันเป็นเรื่องฝังใจก็จะเป็นเรื่อง เรื่องนึงนะคะที่ตอนพลอยเป็นเด็กเนาะ พลอยไปขุดหลุมอะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นจอบนะคะแล้วน้าพลอยอ่ะก็ ถือจอบแล้วก็เพื่อที่จะขุดหลุมนะคะซึ่งพลอยอ่ะยืนอยู่ปากหลุมนะคะแล้วทีเนี้ยน้า แบบขุดลงมาแล้วแล้วก็เกือบมา เอ่อตัดเอานิ้วเท้าของพลอยไป เกือบแบ่งนะคะเพื่อนๆแต่มันเกือบเกือบเกือบจริงๆคือพลอยใส่รองเท้าแตะนะคะวันนั้นตอนเด็ก อีแตะนี้แหว่งแหว่งไปเลยนะคะซึ่งเหมือนมันเป็นมันเป็นลักษณะเหมือนขวัญขวัญหายหรือเปล่าเพื่อนๆคือ บอกเลยว่าเหตุการณ์เนี้ยเป็นเหตุการณ์ที่พลอยแบบยังจำฝังใจมาตลอดก่อนมาทำอายาวัสกาด้วยซ้ำนะคะพลอยก็ไม่รู้ว่าจะไปฝังใจอะไรกับเรื่องนี้นะคะซึ่งนั่นแหละอายาวัสกาก็เลยแบบบอกว่าเนี่ย เธอเธอต้อง เขาบอกให้พลอยเอาดอกไม้ <laughs> ไปไปเหมือนไปให้เขาเพื่อเป็นการแบบ เหมือนเหมือนแบบให้อภัยเหมือนแบบไม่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 ไปผูก คิดเรื่องอะไรเรื่องนั้นแล้วไม่ได้ไปเจ็บไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็บอกว่าเออให้เธอเอาดอกไม้สี่ดอกนะคะไปให้เขาก็นั่นแหละเดี๋ยวกลับไทยเดี๋ยวอาจจะลอง จะจะเอาไปให้เขาดูนะคะแล้วก็มาดูเรื่องสุดท้ายกันนะคะก็จะเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงนะคะนั่นก็คือเป็นเรื่องของแฟน แฟนพลอยนะคะเขาก็พูดถึงเรื่องของแฟนพลอยด้วยนะคะ ก็พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์พลอยกับแฟนนี่แหละว่าในอนาคตนะคะเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็ก็ เล่ามาให้ฟังนะคะแต่ว่าไม่อยากพูดเพราะว่ามันมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอยู่ในนั้นนะคะพลอยก็คงจะเก็บไว้อืมซึ่งใน ในทั้งห้าเรื่องนี้นะคะมันจะเป็นเรื่องเมนหลักที่อายาวัสกาได้คุยกับพลอยแล้วก็มันจะมีอีกยิบย่อยนะคะมีเรื่องยิบย่อยที่พลอยสามารถคุยกับอายาวัสกาได้ว่า ในอนาคตน่ะมันจะเกิด เอ่อเรื่องอะไรขึ้นกับพลอยบ้างพลอยก็ถามไปจี้ประเด็นไปตรงนี้เขาก็ตอบได้ทุกเรื่องนะคะ มีเรื่องของอนาคตด้วยที่พลอยได้ถามไปพลอยก็ได้คำตอบมานะคะ ก็นั่นแหละเป็นประสบการณ์ที่มันไม่เคยเจอไม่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 รู้ว่าที่ไทยมันจะมีแบบนี้ไหมนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากๆนะคะ ที่พลอยได้มาลอง ดู <laughs> ลองทำดูที่เนี่ยแหละเอกวาดอร์นะคะ ก่อนจากไปนะคะพลอยฝากเพื่อนๆไว้ก่อนว่าอายาวัสกามันไม่ใช่สารเสพติดยาเสพติดอะไรต่างๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้ามันเป็นยาเสพติดจริงนะคะพลอยลองตั้งสี่ครั้งแล้วทำไมพลอยถึงไม่ไม่อยากลองอีก ไม่อยากกลับไปทำอีก ก็ไม่ได้อยากกลับไปทำอีกนะคะ เพราะว่าคิดว่าได้ได้คำตอบอะไรมาเยอะมาก แล้วก็คิดว่าถ้าถ้ากลับไปทำก็คง ก็คงไม่มีอะไรถามหรือว่าไม่ไม่ไม่มีเรื่องอะไรแบบมามาแล้วนะคะ ถ้ามีโอกาสอีกในอนาคตพลอยก็อาจจะลองทำอีก ไม่รู้ว่าอีกสักกี่ปีนะคะ นั่นแหละ ก็ขอยืนยันนะคะว่าพลอยไม่ได้ไปเสพติดหรือ addiction อะไรเกี่ยวกับ ayahuasca เลยนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะพลอยก็นั่นแหละเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เป็นประสบการณ์เนาะ ก็ถ้าชอบคลิปของพลอยนะคะ เพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดเอ่อ subscribe หรือว่าคอมเมนต์ทักทายพลอยมาได้นะคะ ถ้าอยากรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยเอ่อคอมเมนต์แล้วก็ inbox ทักเข้าไปในเพจพลอยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็คลิปนี้ไปแล้วค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ